เขาอาจจะไปนะทุกคนระวังด้วยระวังด้วยโอเค โอ้เสี่ยวหลงเสี่ยวหลงเสี่ยวหลง โอ้ ยกูเจอ imposter แล้วทุกคนไอ้เหี้ย imposter There are imposter among us สวยโอ้ยชิบหายละชิบหายละ เฮ้ยเอ้ยชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ไอ้โคตรสวยเลยช็อตนี้ไม่ยังสวยเลย ไอ้แม่งมัวแต่จะไปชกเขาไงสวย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  เฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยห่วงปืนมากกว่าห่วงชีวิตอีกกู ช่วยด้วยเออสวย เออช่วยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เหลือเกิน แอดีนะไม่ตาย เลือดไม่ลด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 มาดิมาดิมาดิ โอ้ยไอเชื่อแต่อันนี้ไม่ไหวว่ะ โอ้ my god เออเฟรมนอกทุกคนเฟรมนอกมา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 เร็ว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 ช่วยกันช่วยกันเร็ว
Help me!
เคเคเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เคสวยสวย easy easy ทุกคน easy สบายสบาย เคไม่ต้องแล้วมั้งยาแปลงร่างเลย เคเปลี่ยนแปลงร่างเลยเปลี่ยนแปลงร่างเลยเอ้ยสวย สวยโอ้สวย โอ้ซาซาเกโย สวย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  แหมใช้ได้ timing ดีครับ timing เองเออพี่เซตเอง เออพี่เซตเอง
A mouse has been caught.
ไอชื่อเสียก่อเลยเอ้ยโอ้ยสวยสวยสวยโอ้โห โอ้ถ้าปิดประตูไม่ทันนะเมื่อกี้บอกเลยบินแน่นอนอ่ะ
Watch out! To a rocket.
เออสวยเอ้ยจวย
A mouse has been caught.
อ้าวชิบหายละ
A mouse has been tied to a rocket.
ฮึบ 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 ฮึบเอ้ยจวยฮึบเอ้ยจวยวัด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  สวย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  ยายสวยไปแล้ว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  เอ้ยกระต่ายสวยมากสวยมากมากสวยมากมาก ที่พิมพ์ไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอ่านนะเดี๋ยวพี่ไปอ่านทางนั้น ออกไปออกไปไม่ต้อนรับนี่ของจริง เอ้ยช่วยด้วยไม่นะไม่นะเฟรมปลอดภัยอยู่ มั้งเฮ้ยเฮ้ยแอ มุมบั๊กของเกมโอ้ย โอเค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  ออกเลยออกเลยอย่าอย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลาอย่าเสียเวลา สายสายเอ้ยเสียดายจ่อเมื่อกี้ไม่อย่างได้โอเคฝากความหวังไว้ยาขวดนี้แหละ โอ้โหก็เฮียแล้วก็เฮียแล้ว ก็เฮียแล้ว ฝากความหวังไว้มา มา มาแล้วหมายถึงแมวออกมาแล้วไม่ได้เรียกเซลโลโอเคเรียบร้อย เฮ้ เรียบร้อย พิว <laughs> จอย
A wedge of cheese has been pushed through.
ฮึบ เอ อะชู อ๊บอ๊บเออเออจุกได้เป็นสิบปีอะครับจุกได้เป็นสิบปีอะครับจริง
Has been rescued.
ไม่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 ให้ผ่านไม่ให้ผ่านเออจ่อยเฮ้ยทำไมไม่มีตาแดงวะอ๋ออ๋อใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่า อย่าเฮ้ยทำไมยามันเกิดตรงนี้วะโอ้ my god โอ้ my god กองโชคกองโชคช่วยเออสวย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  เกินไปเกินไปเกินไปมันก็เกินไป มันก็เกินไป เออเออเกินไปสองนี้เกินไปโอ้โห โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกินเกินโอ้เกิน
A mouse has been rescued.
เกินเกินเกิน เบิร์ด เฮ้ยเกินโอ้เกิน เอ้ยไม่โดนเฉย สวยสวยเฮ้ยไม่โดนเหรอเอาสวย ไอ้ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟแม่งอ้อมไปโดนเฉยอะไรมันจะโชคดีขนาดนี้วะ เฮ้ย
They've pushed through three wedges of cheese.
เสียใจด้วยนะเสี่ยวหลงแต่ว่าคุณคิดแกใส่มุดท่อไวมา เฮ้ยสวยอาร์ตเยี่ยมเลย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  สมแล้วที่เป็นไออาร์ต ไอ้รักรักไออาร์ตขึ้นมาทันที เสี่ยวหลงโคตรสวยอ่ะโคตรสวยอีกไอดีหนึ่งครับไอดีคุณคิด มันมีมันมีพี่ใหญ่ไง
They've pushed through four wedges of cheese.
ไอดีคุณคิดมีพี่ใหญ่ปึ๊บเรียบร้อยเออสุดยอดไหมสุดยอดไหมเออของจริงของจริงโอ้คอคูเรเต็ด แหมเรานี่มันเก่งกันนะเนี่ย เออเอ้ยได้ไงวะ โอ้ได้ไงวะเกิน
A mouse has been rescued.
โอ้เกิน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยต้องโดนสักอันอะต้องโดนสักอันอะต้องโดนสักอันอะเฮ้ยเกินเบิร์นมันของจริง โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวดามถามผลไม้นี่ลงไปก่อนโอ้
Bye, have a great time.
ยโอ้เกินเสี่ยวหลงเกินไปปะเนี่ยโอ้เสี่ยวหลงเกินไปปะเนี่ย เนี่ยเกินช็อตนี้ไม่นะไม่นะน้ำหอมวันเดียวมันมีผลขนาดนี้เลยเหรอวะ เดี๋ยวต้องมีคนมาช่วยเฟรมแน่นอนเฟรมเชื่อในเพื่อนร่วมทีมเสมอ โอ้โหสุดยอด สุดยอดเมื่อกี้มันไม่เหมือนความพยายามช่วยแต่มันเหมือนเป็นแบบเป็นการดนเอ่อบรรเลงดนตรีแบบเพื่อปูทางเดินให้แมวมามัดยังไงก็ไม่รู้ สุดยอดสุดยอดไป ไอ้คนน่ากลัวเลย สวยสวยสวย ไอ้ไอ้คนน่ากลัวเลย สวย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  เจอกันแม่แม่นะนะเจอกันแม่แม่นะพี่จะขับตรงๆพี่จะขับตรงๆพี่จะขับตรงๆไป เออสวยสวย เอออันนี้อันนี้เอ้ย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 อันนี้เข้ามาเข้ามาเข้ามาเออเอ้ยสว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 ย เอ้ยสวยเฉยสวยเฉยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god คอมโบนรกมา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 โอเคโอเคเข้ามาเออเข้ามาเข้ามาเข้ามาเออไปไปเฮ้ยอันนี้ถ้าพี่ถ้าอันนี้ยาอภิถ้าพี่สั่งให้กีตาร์กีตาร์นะเข้าใจไหมเอออาร์ตรอลามนะอาร์ตรอลามนะโอเคนะรอนะรอก่อนรอก่อนรอพี่สั่งรอพี่สั่งรอพี่สั่งโอเครอพี่สั่งเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูตัวแม่งโอเค โอเคกีตาร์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 เลยกีตาร์เลยกีตาร์เลยกีตาร์เลยเออเออ ไอ้ยลังแยกไม่นะไม่นะพังพังไอ้พังหมดไอ้พังหมดพัง สวยสวยเออเอาละนะแก๊งยาสุ่มบับของเราแก๊ง FallDy เอ้าชนแก้วดื่มได้เงียบเงียบเงียบฮึบฮึบ เฮ้ยสามเกาะโอ้ my god โอ้สามเกาะว่ะโอ้สามเกาะแต่เสียหมดเลยเพราะว่าสโมบอล สวย
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ